ผู้นำหมู่บ้านครับทุกท่าน คณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลโนนธาตุ พ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านโนนธาตุโนนสวัสดิ์โนนสวรรค์ดอนหันครับทั้งสี่คุ้มครับที่เคารพรักทุกท่าน ครับ พิธีกรก็คือคุณหมอทวีศักดิ์ เป็นก็เกริ่นไปแล้วว่า คณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพมาเมื่อนี้ มาในลักษณะที่ว่า มาของาน ของานอย่างไรดี ก็คือของาน เกี่ยวกับสุขภาพ ต้นปีของทุกปีนี่ อบต.โนนธาตุ ที่ออกประชาคม เพื่อไปของาน มาจัดทำแผน แต่ละปี ที่นี่ มาของานเกี่ยวกับหลักประกันสุขภาพนี่ สาเหตุ หรือความเป็นมาเนี่ย เป็นยังไง พ่อแม่พี่น้องอาจที่บอกท่านได้รับทราบ พ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเนี่ย เคยดูทีวีเราก็จะมี ตัวอักษรย่อสี่ตัว สป สเสือปปลาสชคือสเสือปปลาส เสือชอช้าง เขาย่อมาจาก สำนักงาน หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ อันนั้น คือเขามีโครงการอีกโครงการหนึ่งของรัฐบาล ออกมาช่วยดูแล เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของพ่อแม่พี่น้อง คล้ายๆว่ามาดูแลก่อนที่จะเจ็บไข้หรือ เจ็บเป็นแล้ว ที่ส่งตัวรักษาในลักษณะไหน คล้ายๆว่ามาคัดกรองก่อน ครับพอมีหลักประกันสุขภาพแห่งชาติแล้ว ก็ย่อส่วนลงมา มาถึงตำบล มาถึงหมู่บ้านของตำบลเองก็เรียกว่า หลักประกันกองทุน กองทุนหลักประกันสุขภาพตำบล ถ้าอยู่ตำบลไหนก็ต่อตำบลสมมติว่าตำบลเองเนี่ย เป็นกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลโนนธาตุ งบทุกบาททุกตังค์ที่เอามาใช้จ่ายเนี่ยมาจากไหน มาจากไหน มาจากรัฐบาลกลาง มาจากรัฐบาลกลาง ให้มาในลักษณะยังไง เมื่อก่อนที่ตกมาที่แรกเลยตั้งแต่กองทุนนี่มันหาเองนี่ยังยังไม่ตั้งนี่ เขาที่ให้มาคิดเป็นไล่หัว ต่อคน ต่อคนต่อหัวต่อปี สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ สมมติว่าตำบลเองนี่มีห้าพันคน ก็เคยเอาสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบมาคูณ ห้าพันคนเงินจะออกมา เท่าไรแต่คือก็จะโอนมา ตำบลมาทาเองแล้วที่นี่เขาโอนมาในลักษณะต่อหัวต่อคน แล้วที่นี่โอนมาในลักษณะนี้ เรา ท่านตำรวจเองมีอะไรไปรองรับ เขาก็จะมีระเบียบออกมาอีกว่า โอนมาให้อบตเนี่ย ต่อหัวต่อคนสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์เนี่ย ถ้าเป็นอบตขนาดเล็กแต่ก่อนนี่อบตเองเป็นอบตขนาดเล็ก ที่ต้องสมทบบ่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เขาโอนเข้ามา คือเขาโอนเข้ามาสองแสน อบตก็ที่ต้องเอางบประมาณของอบตของของนนทาเองนี่ เอาไปสมทบสองหมื่นบาท บ่ให้น้อยกว่าสองหมื่นบาทคือบ่ให้น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินสองแสนก็คือสองหมื่นบาทอย่าให้สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นนี่บ่ว่าแต่ว่าอย่าให้ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าให้ต่ำกว่าสองหมื่น ที่นี่เดี๋ยวนี้ พอหลังจากที่ ดำเนินมาได้หลายปีพอสมควร รัฐบาลก็คิดว่าเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ เงินร้อยบาท ไปตลาดนี่ก็ได้ได้ก็บาทแต่ซื้อกินกับไปกับลูกกับหลานเนี่ยซื้อกินก็หมดหรอกก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งสามสิบสี่สิบ น้ำอัดลมขวดหนึ่งก็เป็นสิบกว่าบาทแก้วหนึ่งสิบบาท เศรษฐกิจ มันขึ้น รัฐบาลก็เลยมาเพิ่มค่า ต่อหัวต่อคนจากสามสิบเจ็ดบาทห้าสิบนี่มาให้เป็นสี่สิบบาท ต่อคนต่อต่อหัวต่อคนอีก ที่นี่ ตำบลโนนธาตุเองนี่ที่มีประชากรอยู่ห้าพันกว่าคน ห้าพันกว่าคนนี่ เขาก็จะมาคัดออกว่าพวกข้าราชการ ซึ่งรักษาแล้วไปเบิกขึ้นได้ บ่ต้องได้เสียเงินหรือเป็นข้าราชการครูทหารตำรวจ หรือข้าราชการท้องถิ่น หรือคนที่มีสิทธิ์เบิกขึ้นได้เขาจะคิดออกเขาจะว่าให้เขาจะคิดออก เขาจะให้เฉพาะที่คน ไปรักษาหรอ ไปเสียเงินแล้วก็เบิกขึ้นบ่ได้ เขาก็คิดคิดออกมาแล้วเนี่ยสมมติว่าตำบลโนนธาตุเอง มีอยู่ห้าพันคนเขาให้ปีหนึ่งต่อคนต่อหัวนี่คนละสี่สิบบาทนี่เงินออกมาก็ที่ประมาณสองแสนบาท สองแสนที่นี่เดี๋ยวนี้พอเอาเงินต่อหัวต่อคนสี่สิบบาทนี่เขาก็มากำหนดหนวดไอ้ของอบตที่จะไปสมทบอีก เพิ่มขึ้นอีกคือถ้าอบตขนาดเล็ก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ งวดแรกสิบเปอร์เซ็นต์อบตขนาดกลางขึ้นมาเป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นของอบตโนนธาตุเองนี่ เป็นอบตขนาดกลาง อบตขนาดกลางต้องสมทบรวมกับเงินของทุนที่เขาโอนลงมาให้ตำบลนี่สองแสนนี่โอนเข้าไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ของเงินสองแสนก็คือหกหมื่นบาท เพราะฉะนั้นปีกายกับปีนี้ อบตโนนธาตุเองนี่เพิ่มเข้าไปเป็นปีละแปดหมื่นบาทคือหลายกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์คือหลายกว่า ผมเคยไปดูงานอยู่อำเภอเฝ้าไร่แถวหนองคาย อบตนั่นเขาเกี่ยวกับทำกับกองทุนรับประกันสุขภาพได้ผล ก็จะมีอสมคนหนึ่ง เขามาเป็นตัว ตัวแปรให้ตัววิ่งให้ อบตนั่นเห็นผลงานตัวนี้มันมีประโยชน์กับชาวบ้านในตำบลของเจ้าของ สมทบไปปีละล้านบาท เพราะว่า เขาบอกว่าดีกว่าชาวบ้านที่เจ็บที่ไข้ที่ป่วยแล้วครับ บ่ทำมาหากินบ่ได้ ครับเพราะฉะนั้นพอตกเข้ามาเป็นกองทุนรับประกันสุขภาพที่นี่คณะกรรมการที่มานั่งอยู่นี่มาจากไหน มาจากไหน ครับเมื่อกี้นี่ก็ คุณหมอศรีศักดิ์ ท่านกล่าวไปแล้วก่อนนี่ว่า จะต้องมีนายกอบตทั่วประเทศหรือนายกเทศบาลอะไร เป็นประธานโดยตำแหน่งคือใส่หมวกสองใบเป็นนายกอบตพร้อม มาเป็นประธาน กองทุนรับประกันสุขภาพตำบลพร้อม เราก็ต้องมี ปลัด ของแต่ละหน่วยงานเป็นเลขานุการคณะกรรมการ กรรมการนี่ก็ต้องมาจากหนึ่งคัดเลือกมาจากผู้นำหมู่บ้านคือผู้ใหญ่บ้าน บางหมู่บ้านออกมาอสม อย่างน้อยสองคน ตัวแทนประชาคม เจ้าหน้าที่สาธารณสุขแต่ก่อนนี้เรียกอนามัย เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโชคดีว่าของตำบลเองนี่มีโรงพยาบาลหรืออนามัยเก่าเนี่ยสองแห่ง ก็เลยมีสองที่สองท่านเขามาเป็นคณะกรรมการก็คือมี คุณหมอทวีศักดิ์ ช้ำกลม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ บ้านโนนธาตุตำบลโนนธาตุแล้วก็คุณหมอวนิดา นาเจริญครับ เป็นรักษาผออยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ โนนแต่กับตำบลโนนธาตุเองคือกันมีอยู่สองแห่งสิบสามตำบลในอำเภอหนองสองห้องนี่ที่มี ที่มีเออสิบสองตำบลนี่ที่มีสิบสามโรงพยาบาลตำบล เพราะว่าของเองนี่ที่มีสอง นอกจากนั้นก็มี เจ้าหน้าที่ ของอบต มาเป็นฝ่ายการเงินครับมีฝ่ายการเงินนอกจากอบตแล้วอสมแล้วผู้นำหมู่บ้านแล้วกับผู้นำประชาคมแล้ว รวมแล้วคณะกรรมการกองทุนตำบลโนนธาตุเองนี่มีอยู่สิบเจ็ดคน มีสิบเจ็ดคน สิบเจ็ดคนนี้ ต้องมาคอย กันกองโครงการแต่ละโครงการที่จะมาจัดทำแผนของแต่ละปี สิบเจ็ดคนแล้วระเบียบยังบอกว่า ต้อง มีที่ปรึกษามาเพิ่มอีกก็เลยได้ไปตั้งที่ปรึกษาอยู่ โรงพยาบาลหนองสองห้อง